สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องของแมงดานะ เมื่อวานนี้นะครับ ผมไปเที่ยวตลาดชายแดนนะครับ ที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ช่องจอมนี้จะเป็นชื่อของช่องเขานะครับ ซึ่งเรียกว่าช่องจอมเป็นชื่อโบราณนะเป็นช่องเขาโบราณ ซึ่งผ่านไปผ่านมา ระหว่างขแมรลือกับขแมรกรองเนี่ยเป็นพันปีแล้ว ช่องจอมเนี่ยมันจะอยู่ ที่อำเภอกาบเชิงนะอยู่ตรงข้ามเมือง อุดรเมียนเจยนะครับของกัมพูชานะแล้วช่องนี่แหละมันจะเป็นช่องทางธรรมชาติที่ ชาวกัมพูชาเนี่ยเขาจะเอาพวกของ พืชผลธรรมชาตินะครับเข้ามาขายนะครับ อย่างเช่นมะม่วง แล้วก็พวก นี่แหละที่ผมกำลังเล่าแหละคือ แมงดานะครับ แมงดาที่มันอยู่ตามบึงนะครับ บึงหนองหรือหนองน้ำธรรมชาตินะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเขาเลี้ยงได้หรือเปล่านะแมงดานะแต่ว่าถ้ามาจากกัมพูชาเนี่ยคือจับมาจากธรรมชาติแน่นอน ผมเห็นแล้วนะผมรู้สึก ทึ่งกันนะว่ามันใหญ่นะขนาดของมันนะผมไม่เคยเห็นแมงดาที่ประเทศไทยนะมันใหญ่ถึงขนาดนี้นะถ้าเป็นที่เมืองไทยที่ผมเคยเห็นที่ตลาดนะที่เขามาขายตามตลาดสมัยผมเป็นเด็กแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่บ้างนะแต่ว่าไม่บ่อยเพราะว่า แหล่งน้ำธรรมชาติในไทยมันถูกทำลาย เพราะว่าแมงดาเนี่ยมันเป็นแมลงธรรมชาตินะครับถ้าใครไม่รู้จักแมงดานะคนรุ่นใหม่ให้นึกถึงน้ำพริกแมงดานะครับ กลิ่นเฉพาะตัวของมันนะกลิ่นแมงดาแหละก็คือแมลงนี่แหละที่เรียกว่าแมงดา เขาจะไป ปิ้งย่างนะครับแล้วก็ไปตำ กับน้ำพริกนะจนเขาเรียกน้ำพริกแมงดาเพราะมีกลิ่นแมงดาสำหรับคนที่ชอบก็ชอบนะคนที่ไม่ชอบก็ไม่ชอบมันเหมือนกับทุเรียนอ่ะใครที่ชอบก็บอกว่ามันหอมนะใครไม่ชอบก็บอกว่ามันเหม็น แต่ที่ผมมาพูดในวันนี้นะก็คือที่เมืองไทยนะมันมีเหมือนกันนะแมงดาแต่มันมีน้อยเพราะว่าแหล่งน้ำธรรมชาตินะมันถูกทำลายอย่างแต่ก่อนเนี่ยตามห้วยหนองคลองบึงต่างๆนะจะมีแมงดาอยู่เพราะว่าพืชที่อยู่ริมตลิ่งนะครับ มันเป็นบ้านของแมงดานะพวกกก พวกต้นไม้น้ำต่างๆนะสาหร่ายต่างๆเนี่ยแหนจอกเนี่ยมันจะเป็นที่ที่แมงดามันหลบซ่อนอยู่วางไข่นะครับ ถ้าเปรียบกับทะเลก็เหมือนป่าชายเลนของแมงดานะ ป่าชายเลนเนี่ยก็คือแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำของสัตว์ในทะเลใช่ไหมพอมันแข็งแรงพอจะว่ายทวน กระแสคลื่นได้มันก็ออกไปที่ทะเลไปใช้ชีวิตในโลกกว้างไอ้แมงดานี่ก็เหมือนกันแต่ว่าแมงดาเนี่ยมันจะอยู่จนมันเติบใหญ่แล้วมันก็อยู่ตรงนั้นแหละอยู่แถวแถว แหล่งอนุบาลสัตว์น้ำของมันนั่นแหละมันก็มีชีวิตอยู่อย่างนั้นทีนี้พอมีโครงการขุดลอก ห้วยหนองคลองบึงต่างๆนะขุดลอกแม่น้ำขุดลอกสายน้ำอ่ะพืชที่อยู่ตามริมตลิ่งมันก็ถูกขุด ออกไปนะครับ พอถูกขุดออกไปใช่ไหม คนไทยปัจจุบันเขาก็เอายูคาลิปตัสไปปลูกแทนนะริมตลิ่ง แล้วยูคาลิปตัสเนี่ยมันก็มีพิษนะใบมันนะเวลามันร่วงหล่นลงไปในแหล่งน้ำอ่ะ พวกพืชน้ำต่างๆนะมันก็มีโอกาสเกิดได้เหมือนกันนะแต่มันน้อยวงจรชีวิตของแมงดามันก็หายไป แมงดามันก็ค่อยๆหายไปจากสังคมไทยนะว่า เพราะว่าโครงการขุดลอก แหล่งน้ำต่างๆก็มีทั่วประเทศเนาะอันนี้ผมไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะที่อาหารพวกนี้มันจะหายไปจากระบบของธรรมชาติในประเทศไทยนะมันต้องเป็นเรื่องจงใจอะไรใช่ไหมเพราะโครงการนี้มามันทำลายอาหารเนี่ยแต่ก่อนนะ นอกจากป่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของชาวไทยแล้วใช่ไหม มันก็มีแหล่งน้ำนี่แหละที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตในการหามันมีหอยมีปูมีปลามีกุ้งหอยเนี่ยมันไม่ได้มีแค่หอยโข่งหอยขมหอยเชอรี่อย่างเดียวนะหอยเชอรี่นี่มันมาทีหลังมันมาใหม่ มันยังมีหอยกาบหอยลายนะครับหอย ที่มันอยู่ในน้ำจืดนะอันนี้ผมกำลังเล่าเรื่องราวของน้ำจืดนะ มันก็ถูกทำลายไปหมดพอแหล่งน้ำถูกทำลายใช่ไหม ป่าถูกทำลายคนก็ต้องไปพึ่งพาระบบอาหารจากอุตสาหกรรมครับของเจ้านายใหญ่อะผมขอเรียกเจ้าสัวเจ้านายใหญ่แล้วกันนะ พอเราต้องซื้อของเขาทั้งหมดนะ ตอนนี้มันไม่ได้มีแค่อาหารที่เป็นเนื้อสัตว์อย่างเดียวนะที่ต้องซื้อเขานะ พืชก็เหมือนกันนะมะละกอที่เอามาตำส้มเนี่ยก็เป็นมะละกอที่เกิดจากการ จำกัดการขยายพันธุ์ใช่ไหม GMO คือเราไม่สามารถเอาเมล็ดมะละกอนะไปโปรยแล้วมันเกิดได้แต่ผมเคยโปรยแล้วมันเกิดเหมือนกันนะที่เขาบอกว่ามันไม่เกิดมันก็งอกนะแต่ว่ามันไม่มีผล มันไม่มีลูกผมก็เลยเลิกที่จะเพาะพันธุ์ไอ้เมล็ดมะละกอจาก ที่เวลาเราไปซื้อมะละกอสุกอะที่เป็นลูกอะเรามาผ่ากันเนี่ยมันจะมีเม็ดดำๆผมเลิกแล้ว คือตอนนี้ผมเป็นทาสของระบบอุตสาหกรรมอาหารแล้วไม่สามารถ มีเมล็ดพันธุ์ของตัวเองได้แต่ว่ามันก็มีคนบางกลุ่มนะที่เขาเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้แล้วเขาก็ ทำกินเองนะแต่ว่ามันมีน้อย เพราะว่าถ้าจะมีชีวิตอย่างนั้นได้มันต้องมีเงินมากเลยนะมีเงินมากที่จะพอมาใช้ชีวิต ตามอุดมคติแบบนี้ได้นะในโลกที่มันเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ แต่ว่าผมทำไม่ได้ผมก็ต้องซื้อเขาเอาอย่างนี้แหละ แมงดานี่มันบอกอะไรเราครับมันบอกถึงความล่มสลายทางระบบอาหารในธรรมชาตินะ ถ้าใครที่อายุเกินเลข4ขึ้นไปนะอย่างผมนะ ก็จะจำได้นะสมัยก่อนนะไอ้พวกแมลงน้ำพวกนี้มันจะมีทั่วไปเลยนะหลังจากแหล่งน้ำต่างๆมันถูกทำลายมันก็ ทำให้เราต้องเป็นห่วงโซ่ของระบบอุตสาหกรรมอาหารนะ ผมยังจำได้เลยนะ เมื่อ คราวที่ผมไปถ่ายคลิปที่สระแก้วนะครับที่สระเพลงอ่ะที่ถ้าใครเป็นแฟนรายการจริงๆนะของผมนะแล้วชอบ เรื่องเนื้อหาที่ผมนำเสนอนะ จะเห็นว่า มีพระอาจารย์นะครับเจ้าวาดวัดโคกปราสาทนะที่ท่านพระอาจารย์วัลลภอ่ะที่ท่านพาผมไปที่สระเพลงเราก็คุยกันเยอะแยะนะก็มีกัน เรื่องที่คุยก็หลายๆเรื่องนะมีอันหนึ่งก็คือโครงการขุดลอกบึงโบราณนะครับของหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติพอ พระอาจารย์เล่าให้ฟังนะพอแบ็คโฮมันขุดใช่ไหมแต่ก่อนบึงน่ะบึงธรรมชาติมันจะไม่ลึกอย่างนี้ไปเลยนะมันจะเหมือนกับชายหาดทะเลมันจะค่อยๆตื้นตื้นตื้นแล้วก็ ลึกใช่ไหมแล้วในระดับน้ำต่างๆมันก็จะมีสัตว์ ต่างๆมันอยู่ไม่เหมือนกันนะพวกพืชต่างๆก็เหมือนกันทีนี้พอขุดบึงโบราณออกไปนะครับเป็นแหล่งน้ำสี่เหลี่ยมเลยนะมันจริงมันก็ไม่สี่เหลี่ยมนะเป็นรูปร่างตามที่เขาจะ ได้รับเหมาขุดนั่นแหละ พวกสัตว์ต่างๆก็หายไปนะพวกกบเขียดอะไรที่มันเคยอยู่อ่ะปลาหลายๆชนิดมันก็หายไปพืชน้ำมันก็หายไปนะแม้แต่สาหร่ายบางชนิดมันก็ไม่อยู่แล้วนะเพราะมันไม่เคย มีสภาวะแวดล้อมแบบนี้มันก็อยู่ไม่ได้มันปรับตัวไม่ได้มันก็หายไปจริงๆแล้วคนเราก็เหมือนกันนะถ้าสภาวะแวดล้อมเปลี่ยนเราก็อาจจะอยู่ไม่ได้ก็ได้นะในสภาวะแวดล้อมที่เราปรับตัวไม่ได้นะ ท่านก็เล่าให้ผมฟังนะผมก็มีความคิดเดียวกันว่าโอ้ไม่น่าไปขุดเลยเนาะน่าจะ ให้มันเป็นเหมือนเดิมเนาะมันจะได้มีความเป็นธรรมชาติอันนี้ก็เป็นคนส่วนน้อยนะที่คิดเห็นแบบนี้นะแต่ว่าพอคนรุ่นใหม่มาเขาอาจจะไม่คิดแบบนี้ก็ได้ จริงๆแล้วเรื่องแบบนี้นะอาจจะไม่มีใครเคยพูดถึงเลยก็ได้นะเรื่องแมงดานะตั้งแต่ พระเจ้าตากสินมหาราชนะกอบกู้เอกราชมาเมื่อปี 2310 ใช่ไหม250 กว่าปีมาแล้วนะเนี่ยผมคนแรกนะในรอบ250 กว่าปีมานี้นะ 2310 ใช่ไหมพระเจ้าตากสินประกาศกู้ชาติมาเนี่ยวันนี้แหละผมเป็นคนพูดเรื่องนี้คนแรกนะเรื่อง อาหารในธรรมชาตินะมันหายไปนะแมงดาเนี่ยมันก็เป็นดัชนีอันหนึ่งนะที่บอกนะจริงๆแล้วมันมีสัตว์เยอะแยะที่สามารถบอกดัชนีความอุดมสมบูรณ์ในธรรมชาตินะจะเป็นกุ้งหอยปูปลากุ้งฝอย ปลาซิวปลาสร้อยเนี่ยมันบอกเราได้หมดนะแม้แต่ตะไคร่น้ำสาหร่ายเนี่ยมันก็บอกเราได้หมดนะเพราะว่าตะไคร่น้ำมันไม่ได้เกิดขึ้น ได้ง่ายๆเหมือนกันนะมันก็ต้องมีระบบน้ำไหลน้ำขังใช่ไหมมันถึงจะเกิดได้พอความชื้นในอากาศ ความร้อนในอากาศมันเพิ่มมากขึ้นหรือความไม่สมดุลบางอย่างในฤดูฝนฤดูกาลต่างๆมันหายไปมันทิ้งช่วงไปนะ มันก็ทำให้บางอย่างหายไปเหมือนกันนะอย่าง เมืองที่ผมอยู่มันมีพื้นที่ชุ่มน้ำแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีนก หลายๆชนิดนะที่มาจากรัสเซียนะครับพวกนกปากห่างนกทั้งหลายแหล่นะที่อยู่เมืองหนาวมันก็จะหลบหนาวมาในฤดูของมันใช่ไหมที่มันอยู่ไม่ได้มันก็มาที่ พื้นที่ที่อุ่นกว่านะมันก็มาอยู่แล้วมันก็เป็นระบบหมุนเวียนเนี่ยมันก็บินเป็นนักเดินทางอ่ะแต่พอพื้นที่ชุ่มน้ำมันถูกทำลายใช่ไหม มันก็ไปที่อื่นไงมันก็หาพื้นที่ชุ่มน้ำที่อื่นมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตาม ความเหมาะสมของการอยู่อาศัยนะ บางทีคนเราก็เหมือนกันนะเหมือนกับคนที่ย้ายถิ่นฐานนะบางทีถิ่นฐานเดิมมันอยู่ไม่ได้มันก็ต้องย้ายไปเรื่อยๆนะอันนี้มาเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆนะเป็นพอดแคสต์แนวนี้แหละไม่มีใครสนใจหรอกไม่มีใครฟังหรอกเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่คนจะอยากรู้ไงว่าโอ้ยมัน ไม่ใช่ข่าวดาราเลิกกันมันไม่ใช่ข่าว <laughs> คนดังถูกยิงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นข่าวของแมงดานะ แมงดานี่เป็นแมลงชนิดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะวันนี้ขอจบการเล่าเรื่องแมงดาแต่เพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ